สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เรามารีวิวนะครับอัปเดตสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านกันอีกแล้วนะครับ สำหรับลูกค้าที่ต้องการหารถคูโบต้านะครับที่ราคาประหยัดประหยัดนะครับในรถรุ่นเดียวกันนะครับที่ราคาถูกๆนี่เลยครับวันนี้เรานำเสนอกับ คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นั่นเองนะครับผม ก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยละกันนะครับวันนี้เรานำเสนอกับคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ราคาประหยัดประหยัดนะครับอุปกรณ์ใบมีดด้านหน้านะครับพร้อมกาดนะครับด้านหลังผานพวนนะครับมือสองนะครับราคาไม่ถึง ห้าแสน นะครับผม คันนี้เล่มทะเบียนพร้อมนะครับรถจดทะเบียนปีหกสิบ นะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพโดยรวมกันก่อนเนาะยางนะครับ ก็โอเคนะครับยางประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งสี่เส้นนะครับ นี่เลยสภาพสีสันฝากระโปรงสีเดิมๆนะครับมีรอยขีดข่วนนะครับตามการใช้งานนะครับ มานะครับมีรอยถลอกวางของนะครับรอยสนิมขี้มือนะครับ นี่เลยนะครับเข็มขัดนิรภัยไม่มีมานะครับชั่วโมงการทำงานนะครับคันนี้อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบสองชั่วโมงนะครับ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับท่อนคลัตช์ตัดแล้วนะครับแต่คลัตช์ระยะคลัตช์ก็ถือว่าปกติเนาะ ชุดคันหน้า เช็คเปลี่ยนซีลเรียบร้อยนะครับ เก็บสีชุดใบมีดด้านหน้าคานล่างนะครับเก็บสีด้านท้ายรถนะครับสีกระทะล้อสีเดิมๆนะครับ นี่เลยสีเครื่องยนต์ก็เดิมๆนะครับมีรอย คราบน้ำด้วยรถคันนี้เป็นรถ หน้านะครับผมเป็นการล้างนะครับปรับสภาพขึ้นมานะครับ ด้านท้ายเก็บสีนะครับตัดต่อลูกหมากแขนลากทั้งสี่ตัวนะครับเพลา พี ดี โอ นะครับมีการใช้งานมาแล้วนะครับ ใครที่ต้องการหาคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับราคาประหยัดประหยัดนะครับไม่ถึง ห้าแสน คันนี้เลยนะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด รถทะเบียนปี หกสิบ ใบมีดด้านหน้ากาดแล้วก็ผานพวนนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ส่งฟรีในระยะทางสามร้อยกิโลเมตรแรกนะครับ เล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนลอยนะครับหลังคาแตกแล้วโอเค อ้าวมาฟังเสียงเครื่องกันแล้วทีนี้ เสียงเครื่องก็ปกติแหละครับผม ก็ถือว่าโอเคนะครับในราคาที่ประหยัดประหยัดอย่างเงี้ยนะครับ ยางเดิม นี่ครับ ลองเข้าโฟวินดูเนาะ ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับ ราคาก็ลงมาเยอะนะครับ แอล ห้าสิบ นะครับ คันหน้านะครับ ก็นืดๆตึงๆนะครับคือนืดตึงๆ ไม่แกว่ง สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ใบมีดหน้าพร้อมผานพรวนนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ต้องการหา แอล ห้าสิบ ราคาประหยัดประหยัดนะครับ เชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ยังมีแบบนี้ให้ท่านเลือกอีกหลายคันนะครับ สองถึงสาม คันเลยทีเดียว หรือจะเอาแบบตัวท็อปๆก็มีนะครับ ห้าแสนกว่าเราก็มีนะครับ สนใจแทรคเตอร์มือสองนะครับ ก็เชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ฝากไว้ด้วย ห้าศูนย์หนึ่งแปด ใบมีดหน้าพร้อมผานพรวน สี่แสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ราคาประหยัดต่อรองได้ ส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรก เล่มพร้อมชุดลอย นะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ